ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาต้องไปดูตัวเลขนะว่าคนซื้อ ลอตเตอรี่นะคะบนระบบหรือใต้ดินเนี่ย ปีละแสนกว่าล้านนะ
อืม
ทำไมปล่อยให้ทิ้งไป
ค่ะ
เข้าใจว่าสำนักงานสลากเนี่ยทำหน้าที่เพื่อจะให้คนมาซื้อเพื่อจะเอาเงินพัฒนาประเทศ
อ่าฮะ
มันคนละจุดประสงค์นะแต่นี่พี่ต้องการดูแลชาวบ้าน
ค่ะ อืม
ที่เขาเอาเงินไม่กี่บาทของเขานี่แหละมาซื้อเดือนละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย มาเป็นเงินเก็บให้เขาดีไหมอย่าลืมว่าภาระทางการคลังนะคะเกี่ยวกับผู้ดูแลผู้สูงอายุเอาเฉพาะเบี้ยคนชราเดือนละหกร้อยถึงพันบาทปัจจุบันอยู่ประมาณสักสมัยก่อนเมื่อ
ค่ะ
สี่ห้า ปีประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านวันนี้จะแตะแสนล้านแล้วนะคะ
อืม อืม
แล้วจะเอาที่ไหนไปดูแลเขาอะถูกไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่พี่มองเห็นว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ในวงการการเงินแล้วมองว่า คนนอกระบบนะว่ากันเป็นหลักเนี่ยซึ่งเงินออมไม่มีเลยยามเกษียณอายุเป็นภาระ
ค่ะ
พอสมควรนะคะของทางประเทศ
อืม อือหือ
อีกทั้งตัวเขาเองก็ยังช่วยเองไม่ได้
อืม
ตัวกอชเดิมที่ทำเนี่ยเฉพาะแรงงานนอกระบบเราก็จะเห็นแล้วว่าถึงมีแค่สองล้านกว่าคนเองไม่เยอะ
ค่ะ
ซึ่งมีตรงนี้เกือบยี่สิบล้านคนแล้วถึงจะออมก็ยังไม่พอ นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มาว่าจริงๆเราต้องมองชาวบ้านมองว่าในอนาคตเนี่ยที่เขาเอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นเนี่ยสู้มาเก็บดีไหมรัฐบาลเองก็เสียต้นทุนไม่เยอะด้วยสำหรับโครงการนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ดังนั้นก็เลยเอาความหวังของชาวบ้าน จริตที่เขาชอบแล้วก็ความเต็มใจของเขาที่จะซื้อหวย
ค่ะ ค่ะ
มาบวกกับเรื่องของความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะก็เลยกลายเป็นหวยเกษียณ
ค่ะ